มามันจะมาสัมพันธ์เลยบักถังอ่ะ ไอ้กู้เขาก็ถามมาหมดทีมเนาะ มันเป็นคนสะอาดเลย
โอ้
เออได้วันล้มใหญ่ว่ะ
เอามาจากไหนเหรอครับ
มาจากเพชรบูรณ์ไปซื้อมะขามหวาน ใส่แก้วอยากได้เองเขาเขาก็เลยถอดให้
ใส่ลมใส่ลมไปทางใดหรอเลียนมึงนู่นเลียนมึงนู่นมันหันบ่
เอาตาลล่มแล้ว
โอ้หันเร็วเลยวะโอ้ยแล่นอีกแล่นอีก เอาวิ่งอีกแล่นอีกแล่นอีก
ว่าหันแล้วกันมาทั้งอย่าง
โอ้ยบ่ถูกจังลมเลย
พูดต้องมานั่ง
ทั้งลม
เอาไหมเอาไหม
ก้อนเนี่ย
โอ้
พอกับแม่ร่างที่เขามันมือกูบาด อ้าวมึงว่ากูเห็นแค่นี้ต้าเลยเป็นกันหรอ
เอาวิ่งแล่นไม่ไกลแล่นไกลแล่นไม่ไกล
คนหมื่นกว่าบาทออกแบบให้โลก เดินนั่นเดินนี่ แล้วเขาก็สั่ง ลูกเขาเบิ้งเขาก็สั่ง โอ้โหมันไม่ดี จะให้ให้อยากบอกจะกับภาษา จะคุยกับภาษาอยู่พวกกันนั่นแหละ
จะไปถนน